สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko นะคะ ของค่าย พี จี นะ มีตัวเงินศูนย์ศูนย์รางวัลที่เพิ่มขึ้นด้วยสัญลักษณ์แมว ขออภัยเสียงด้วยนะคะ พอดีว่าวันนี้ไม่สบาย ไปดูตารางการจ่ายกันก่อน ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ scatter นะรูปแมวแพงสุดหรือเปล่าอ่ะฮะ ซื้อได้นะคะสี่ตัวเข้าหมุนฟรีนะสำหรับเกมนี้นะคะ Lucky Neko เป็นเกมรักของเพื่อนหลายๆคนนะ วันนี้เราจะมาซื้อให้เพื่อนดูสามไม้นะคะ เริ่ม bet ห้านะ bet น้อยสามไม้ให้เพื่อนดูนะคะ โอเคปะเออ สามไม้นะคะ ไม้แรกของเราเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ตัวเข้าหมุนฟรีสิบครั้งนะคะรางวัลชนะการหมุนฟรีตัวคูณเพิ่มคูณสองในแต่ละตัวของไอ้แมวเหมียวคูณสอง เออตัวคูณมาอย่างนี้ แบบนี้นะคะเกมนี้ก็คือไอ้แมวเหมียวมันมีตัวคูณมาให้นะ แต่ให้ไอ้แมวเหมียวนะคะ มันแตกให้เราด้วยนะมันถึงจะคูณให้เรานะคะ ถ้ามันไม่ไหลนะคะ ตัวคูณก็สิ้นเปลืองเปล่าๆนะสำหรับเกมนี้นะ ถ้ามันไม่ไหลตัวคูณก็คือจะสิ้นเปลืองเปล่าๆนะคะสำหรับเกมนี้ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ประมาณนี้เลยถ้ามันไม่แตกนะตัวคูณก็จะสิ้นเปลืองเปล่าๆแบบนี้อะไม้แรกก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะเพื่อน ไม้แรกแบบนี้แล้วต่อกันไม้สองนะ ไม้แรกไม่จ่าย มาดูกันซิว่าไม้สองจะให้ไหมลุย หนึ่งสองสามสี่ตัวค่ะหมุนฟรีสิบครั้งนะคะ ไป ถ้าไม้สองไม่ให้นะไม้สามจะให้เรานะ เออ ถ้าไม้สองไม่ให้นะไม้สามมันจะให้เรานะเพื่อน บาดีเจ็บ เจ็บไหมได้สองจริงเหรอ เออให้บ้างเออ ทำไมไม่เป็นสิบแล้วนะ คูณยี่สิบแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ไหลเพื่อน โอ้โห เห็นปะเพื่อนตัวคูณก็จะไหลตามแบบนี้ เออน่าจะเก็บตัวคูณได้ตัวคูณไปใช้ตาต่อไปได้ปะ เออ แบบสะสมตัวคูณไปใช้ตาต่อไปได้ปะ อ่ะ หน้านี้สวยนะ แล้วเราก็ไปกันต่อที่มาสิบหนึ่งสองสามสี่ สิบครั้ง ไป พอแล้วครับ ไม่เอาตัวคุณแล้ว ขออะไรบ้าง ขอแตกบ้าง ไม่เอาแล้วตัวคูณไม่เอาแล้วครับ พอแล้วครับ เออ อ่ะ แล้วสามสิบห้าบาทมาก่อนนะ เออเกมนี้ยังไม่เคยได้ scatter เลย scatter เลยนะ อ่ะตั้งแต่เล่นมานะ ยังไม่เคยนะ ถ้าเพื่อนคนไหนเคยนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะ โรลลี่ยังไม่เคยเลย เออ ขาดทุนเหมือนเดิม ประมาณนี้เลยแล้วนะสำหรับไอเด็กกี้เนโกะจะเริ่มจะเกลือเหมือนสาวถ้ำแล้วนะเพื่อน เกมนี้เริ่มจะเกลือเหมือนสาวถ้ำแล้วนะ ทางที่ดีนะคือทางลาดยางนะ <laughs> อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยละกัน สวัสดีค่ะ